เราจะมาแนะนำมือถือเครื่องที่ 2 ค่ะ
ใช้สำรอง
ขับแกร็บ
รับออเดอร์เอาอยู
เอาอยู่่
สวัสดีครับพบกับรายการเช็คราคารี
สวัสดีค่ะ เช็คราคารีพอร์ต รายการใหม่ที่จะพาคุณมาเช็คราคาไอเทมสุดฮิตติดเทรนด์โซเชียลค่ะ
ซึ่งหมุนเวอร์บายนี้ก็จะเป็นเราสองคนนะครับ ผมกูรูเฟิร์สและ
กูรูเจนค่ะ
หลังจากที่เจอสถานการณ์โควิดนะคะ หลายคนก็เริ่มมี job เสริมเป็นอาชีพที่ 2 อย่างเช่นขับแกร็บหรือว่าไลฟ์ขายของออนไลน์ค่ะ
แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยที่เป็นตัวกลางที่จะทำให้งานออนไลน์ทั้งหมดนั้นมันสำเร็จเกณฑ์การคัดเลือกของเราเนี่ยก็คือเราจะเลือกจากหน้าจอกล้องถ่ายรูปนะเพราะว่ามีบางคนเขาใช้กล้องในการไลฟ์ขายของด้วยแบตเตอรี่แบตอึดใช้นานแล้วก็อย่างที่4เลยก็คือเรื่องของชาร์จไวแล้วก็ที่สำคัญเลยครับพี่เจน
ใช่แล้ว อ่าฮะ ราคาต้องไม่แรงและคุ้มค่าค่ะ
ส่วนรุ่นไหนเป็นรุ่นที่เราเลือกมาและเป็นกูรู pick ตามไปเช็คกันได้เลยสำหรับรุ่นแรกนะครับ
เช็คกันเล ย
Nokia C20 ราคา 3,290 บาท ขึ้นชื่อเรื่องของความคุ้มค่าทนทาน และเขาก็เป็น Pure Android ด้วย
และที่สำคัญเลยเขาใช้แอป Mobile Banking ทุกอย่างได้
แต่เดี๋ยวก่อนเขามี Exclusive Partner กับ dtac ด้วยทำให้ราคาค่าเครื่องเนี่ยเริ่มต้นเพียง 199 บาทเท่านั้นแต่ว่าต้องติดโปรนะ
โอ้ถูก
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ที่เว็บของ dtac เลย
และรุ่นที่ 2 vivo Y15s ราคา 4,999 บาท
ก็มาพร้อมความโดดเด่นด้วยการสแกนนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง
ซึ่งพี่แก๊ปเนี่ยเวลาเขาถือแล้วเขาไปรับออเดอร์เขาก็สามารถที่จะแตะล็อกได้เลยถูกไหมช่วยให้เขาสะดวกสบายขึ้น
ใช่
แบตอึดมาก 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ วิ่งงานได้ยาวๆเลย
รุ่นนี้แอบมี fast charge เบาๆนะ 10 วัตต์ แล้วก็ที่สำคัญเห็นว่าซื้อกับ AIS เขามี Exclusive ด้วย
ใช่ แถมซิมให้ฟรีเลยโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่
สะดวกสบายสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 3 นะครับก็คือ Oppo A74 นะครับ Oppo A Series นั่นเองราคาอยู่ที่ 7,999 บาท
จุดเด่นของเขานะครับด้วยความที่เป็น A Series เนี่ยก็คือจะได้เรื่องของดีไซน์สดใสทันสมัย
เขาจะมีฟีเจอร์เรื่องของ Extension RAM รวมไปถึงเรื่องของ
ศูนย์บริการก็มีเยอะเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ 3 เลย Oppo ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์สมาร์ทโฟนที่มี gadget หรือว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยให้เลือกหลากหลายก็จะสามารถหาพวกขาตั้งกล้องเคสหรือว่าแม้แต่ไฟที่เอาไว้สำหรับไลฟ์
ได้ง่ายด้วยนะสำหรับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมาะกับใช้ไลฟ์ขายของ
นะ
Oppo A74 นะครับเขาก็วางจำหน่ายทุกเครือข่ายเลยแล้วก็มีโปร Exclusive กับ True dtac แล้วก็ AIS ครบเลย
รุ่นต่อไปนะคะ Oppo เหมือนเดิมแต่ว่าเราจะขยับขึ้นมาจาก
อือฮึ
A Series นิดนึงเนาะ
ครับ
Oppo Reno 5 ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,499 บาท
ไม่แพงนะ เพราะว่าตอนนี้มีโค้ดร่วมกับ Shopee ผ่อนก็ได้
แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าตัวนี้เขาเป็นอดีตเรือธงของ Oppo ด้วยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นกล้องดี ทำ TikTok ถ่ายวิดีโอหรืออะไรได้หมด
พวกเอฟเฟกต์ bokeh อะไรเงี้ยเขามีให้อยู่แล้วรุ่นนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาลดได้อีกด้วย
ใช่
เรามาต่อกันที่แบรนด์ลูกกันบ้างนะฮะก็คือ Realme C35 นะครับ
ราคาตัวนี้เนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือตัวรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB
ราคา 5,799 บาทแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น
RAM 4 GB เหมือนกันแต่จะแตกต่างกันที่ตัว ROM นะครับ ROM เป็น 128
ราคา 6,299 บาท
ก็คือเพิ่ม ROM เข้ามาอีกนิดนึงสีเขียวปีนี้มาแรงนะ
ผมว่าสายมูเตลูต้องชอบแน่นอนคนที่เชื่อเรื่องของสีนะครับไม่ต้องไปแปะสติกเกอร์หลังฝาเคสมือถือแล้วแล้วก็ปิดท้ายเรื่องของกล้อง
ด้วยการที่เขามากล้อง 3 ตัว 3 เลนส์ตอบโจทย์คนที่ต้องถ่าย product สินค้าเนาะทำให้ดูแบบมีลูกเล่นให้กับ product มากขึ้น
หรือใครที่จะเอาไปถ่ายไลฟ์ตัวเอฟเฟกต์กล้องเขาก็จะมีพวก bokeh ขณะไลฟ์ให้
สำหรับช่องทางการวางจำหน่ายผมแนะนำเป็นอีคอมเมิร์ซละกันที่พี่เจนบอกไปในรุ่นที่แล้วว่ามันเก็บคูปองมันเก็บส่วนลดได้
และรุ่นต่อไปนะคะก็คือ Redmi Note 11 ค่ะ
รุ่นนี้มีให้เลือก 2 ความจุนะคะ ก็คือ RAM 4 GB ROM 128 GB
ราคาอยู่ที่ 6,299 บาทค่ะ
และอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น RAM 6 GB ROM 128 GB
รุ่นนี้ราคา 6,999 บาทค่ะ
มาพร้อมสเปคที่คุ้มค่าแน่นอน ทั้งกล้องหลัง 4 ตัว ก็ที่สำคัญเนี่ยมีชาร์จไว
นะ
33 วัตต์เลยนะ
ใช่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้กล้องในการทำงาน
แม่ค้าถ่ายขายของออนไลน์
จริงๆพี่แก๊ปก็เหมาะนะเพราะว่ามากับชาร์จไว
เพราะว่า อ๋อ
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเสี่ยวมี่ก็คือเขาวางจำหน่ายครบทุกช่องทางแน่นอน
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นจัดเต็ม
มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายแล้วครับ Poco M4 Pro 5G นะครับ
ราคาของเขาอยู่ที่ 7,999 บาท
ก็คือได้ 5G ด้วย
ได้ 5G ด้วยแต่จ่ายไม่ถึงหมื่น
คุ้มสุดๆเลย
แล้วก็จริงๆสเปคเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Redmi ถือว่าเป็นพี่น้องกันก็ถ้าใครที่ต้องการความรวดเร็วในการเชื่อมต่อแล้วก็ต้องการใช้พวกโปร
ค่ะ
5G Poco จะเป็นคำตอบให้
นะครับสำหรับช่องทางการวางจำหน่ายเนี่ย Poco ก็จะคล้ายๆของตัว Mi เลยนะครับก็คือมีครบเลย
มีครบหมด
เราแนะนำไปทั้งหมด7รุ่นเลย
ค่ะ 7 รุ่น
แต่ว่าแน่นอนใน 7 รุ่นนี้ทุกตัวเนี่ยถือว่ามีคุณสมบัติที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นมือถือสำรอง
ครบถ้วน
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนมันต้องมีตัวที่ถูกใจเราอยู่เริ่มจากพี่เจนก่อนดีกว่า
ถ้าสำหรับเจนนะคะก็ ขอเลือกเป็นรุ่น Redmi Note 11 ค่ะเราเป็นคนชอบถ่ายรูปก็คือถ่ายของถ่ายอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีกล้อง4ตัวก็คือครบทุกระยะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบตอึดโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบชาร์จแบตบ่อยๆอ่ะ
เปลืองค่าไฟว่างั้นเถอะ
นะนิดนึง
ในยุคแบบนี้เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ถ้าให้เลือกก็คือคงเลือกเป็นรุ่นนี้เฟิร์สล่ะ
สำหรับผมนะครับก็จริงๆผมก็คงอยากจะเลือก Redmi เพราะด้วยความครบเครื่องเนาะ
เอาแย่งกันเอง
ฉะนั้นด้วยการที่เราจะไม่ซ้ำกันแน่นอนฉะนั้นผมก็จะเลือก
ค่ะ
ร่างอวตารของเขา
อ่า
ก็คือ Poco M4 Pro 5G นั่นเอง ตัวนี้ก็จะได้เรื่องราวของเทคโนโลยี
อืม
5G เข้ามา
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างที่ 2 คือหน้าจอเขา
เขาสามารถที่จะให้กำลังเฮิร์ตซ์หรือ refresh rate เนี่ยที่สูง ก็เวลาพี่แก๊ปขับบางทีมือถือมันสั่น
อา
แล้วต้องเหลือบมองไปเนี่ยด้วย refresh rate ที่สูงเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองหน้าจอได้ไม่ปวดตา
อะฮะ
นะครับแล้วก็หน้าจอของ POCO เป็น AMOLED แน่นอนว่าสู้แสงแน่นอน
อาสีคมชัดอืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แน่นอนว่าพี่
ค่ะ
Redmi มีอย่างไร น้อง POCO ก็มีแบบนั้น
อึดเหมือนกัน
และนั่นก็คือสมาร์ทโฟน 2 รุ่นที่เราหยิบมาแนะนำกันในครั้งนี้ครับ
พับกบ
พบกับ
รายการเช็คราคารีพอร์ตได้ที่แฟนเพจเช็คราคาทุกเดือนนะคะกับทีมงาน MobileGURUThailand
รายการที่จะพาคนรักสมาร์ทโฟนไปเช็คราคากันแบบจบๆสำหรับใครที่ไม่จบก็ไปตามเช็คราคากันต่อได้ที่เว็บไซต์ checkraka.com หรือแฟนเพจ MobileGURUThailand ครับ
สำหรับ EP หน้าเราจะมีสมาร์ทโฟนอะไรมาแนะนำกันก็ติดตามกันได้ในเช็คราคารีพอร์ตค่ะ
สำหรับ EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ